สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการที่นี่มืออาชีพครับ รายการที่จะช่วยให้คุณพบเจอกับมืออาชีพตัวจริง ได้ในทุกๆสาขาอาชีพที่คุณต้องการ วันนี้จะพูดถึงหนึ่งอาชีพครับที่ใกล้ชิดกับพวกเรามาก พวกเราก็ใช้บริการกันเป็นประจำนะครับ และทำให้พวกเราดูดีสวยหล่อ และพร้อมที่จะออกไปสู่สังคมภายนอกได้อย่างมั่นอกมั่นใจ อาชีพนั้นคือช่างทำผมนั่นเองครับ แต่สำหรับในสถานการณ์แบบนี้หลายคนอาจจะไม่ได้นึกถึงแค่ความสวยหล่ออย่างเดียว แต่อาจจะนึกถึงความปลอดภัยทั้งการให้บริการและความปลอดภัยในสุขภาพของเราด้วยนะครับ ดังนั้นสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพก็คือคำตอบที่จะเข้ามาช่วยจัดมาตรฐานที่ดี เพื่อความปลอดภัยเพื่อความอุ่นใจให้กับผู้ใช้บริการอย่างเราๆนั่นเองครับ แต่คำถามถามว่าอาชีพช่างทำผมที่มีมาตรฐานที่ดีที่มีความเป็นมืออาชีพต้องมีอะไรบ้าง ไปติดตามชมกันเลยครับ
ความเป็นมืออาชีพของเรา มันจะทำให้ลูกค้าน่ะอุ่นใจมั่นใจในตัวเรา ส่วนตัวเราก็เช่นกันมั่นใจที่จะบริการทุกสิ่งอย่างออกไป เรามีความรู้พอ เรามีมาตรฐานที่ทัดเทียมกับมาตรฐานโลก เพื่อความมั่นใจในลูกค้าที่จะก้าวเข้ามารับบริการจากเรา แล้วก็เป็นความมั่นใจของตัวเราที่จะบริการลูกค้าค่ะ นั่นคือความเป็นมืออาชีพที่ต้องการมากๆค่ะ
อยากฝากถึงลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาใช้บริการนะคะ อยากให้ทุกท่านมั่นใจได้เลยค่ะว่าทางร้านของเรานะคะ ได้หนังสือรับรองจากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพนะคะ เพราะฉะนั้นร้านของเราเนี่ยมีความเป็น professional แน่นอนค่ะ
หลังจากที่ได้รับใบประกาศจากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพแล้วนะครับทำให้ตัวผมเองมีความมั่นใจในการให้บริการลูกค้า และเป็นการเพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการว่าได้เจอช่างมืออาชีพแน่นอนครับ
ขอเชิญชวนผู้ที่อยู่ในอาชีพช่างเสริมสวยนะครับหรือช่างทำผมได้เข้ามาอยู่ในระบบคุณวุฒิวิชาชีพ จะสร้างความเชื่อมั่น แล้วก็จะเป็นเครื่องมืออันหนึ่งที่ท่านสามารถที่จะพัฒนาอาชีพของท่านได้อย่างยั่งยืน และมีรายได้ที่มั่นคง
จากสถานการณ์วิกฤตโควิด สิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมานะครับ ก็ทำให้เราต้องปรับเปลี่ยนมุมมองความคิดของเราใหม่ จะใช้บริการที่ไหนอย่างไร จะต้องมีทั้งความดูดี ความสวยหล่อ ความสะอาด และความปลอดภัยไปด้วย นี่คือมาตรฐานใหม่ที่พวกเราต้องคำนึงถึงในการใช้บริการร้านทำผมหรือว่าช่างตัดผมนะครับที่เป็นมืออาชีพ และสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพก็มารองรับมาตรฐานตรงนี้ เพื่อให้เราอุ่นใจและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับและนี่คือรายการที่นี่มืออาชีพครับ พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ